ไม่ต้องปิดหรอก
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องปิดหรอกน้ำลายหนูไม่กระเด็น
อืม
ไก่มันนั่นดอก
อืม
ในของใหญ่แล้วอันนึง
ยังไงก็สวยทะลุแมส
ชื่อสุปราณีนะคะนางสาวสุปราณีอินบ้านผือ เพิ่นว่าถามเกษตรตำบลเจ้าซื้อแม่หยังว่าสิบ่มีผู้ใดรู้จักอีก
เอาเพราะว่าหัวหน้าน้องก็แล้ว
แต่ว่าต้องหัวหน้าน้องเนาะหัวหน้าน้องคนสวยเนาะ
ชื่อน้องนะคะสุปราณีอินบ้านผือแต่ว่าบ้านผืออยู่นี่เด้อำเภอเมืองนี่เด้ค่ะ รู้จักบ่บ้านผือและบ้านหนองคันไทยทางนั้นนะ
รู้จัก
ส่วนใหญ่เพิ่นบอกว่าอยู่ทางอุดรว่าซั่นบ้านผือค่ะเลยบอกว่าไม่ใช่อยู่อำเภอเมืองเพิ่นมาแต่พุ่น วันนี้ เพิ่นมาอบรมโครงการสัมมาชีพเห็นไหมคะ สัมมาชีพชุมชนเมื่อกี้พี่มวยพี่ แฟรงค์อ้าวเขาก็ทันได้รู้เลยว่าแฟรงค์มาจากไหนเพิ่นเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า ต้องถามเพื่อนนะคะเพื่อนเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าคือว่าซื้อน้องซื้อแดงซื้อดำซื้อหนูสิทำไมต้องชื่อแฟรงค์
แต่ว่าคนหลอกเพลงม่วนๆเด้
แม่นค่ะเพื่อนก็เว้ามวนร้องเพลงมวน
อยากเล่าฟังหลอกเพลงอีกเยอะ
อย่ามาให้หนูร้องเพลงนะคะ
จ้า อยู่บ้านนั่นเนี่ยจ้า
บ่ถึงจังหวะ สัมมาชีพชุมชนเมื่อกี้คุยแล้วสัมมาชีพคืออะไร สัมมาคือสัมมาพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าอาชีพคืออาชีพพระพุทธเจ้าท่าน แม่นปะคะ อาชีพที่สุจริตไม่เบียดเบียนใครแล้วก็อย่างบอกเพิ่นบอกว่าไหนนะหนูก็ไม่ได้ฟังค่ะแต่โทรศัพท์อยู่ นั่นละอาชีพที่สุจริตไม่เบียดเบียนใครนั่นละเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยถามเพิ่นอีกท่านเพิ่นมาถามอีกเขาตอบมาได้ด้วยนะ สัมมาชีพบางหมู่บ้านแล้วแต่ประชาคมของหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะบ้านเขาประชาคมว่าจะปลูกไม้ ผล แล้วเขาคือว่าอินทผลัม มันกำลังฮิตเด้คือว่ามะนาวนัวนาแป้งขออินทผลัมแน่
ต้องบอกวงกันยังบ่ได้เลย
ช่วงนั้นอินทผลัมยังไม่มี
อินทผลัมยังไม่ฮิตไงยังไม่รู้จัก
นั่นแหละบอกของ กินมะละกอเลย
ถ้าได้อินทผลัมมาอาจจะได้พุละกิ่งพุละก้านมาพุละครึ่งต้นพุละครึ่งหนอ
อินทผลัม
เพราะว่าหน่อมันก็แพงแล้วมันปะคะ รู้ไหมว่าหน่อละเท่าไหร่
200
หน่อละ200นี่ขั้นต่ำนะคะต่ำมากต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยล่ะเพื่อนพออาจากเมล็ดมาไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้ว่าแม่ตัวแม่หรือว่าอาจจะกลายพันธุ์แต่ถ้าพันธุ์ที่ เขาพอเลี้ยงเนื้อเยื่อมา อันนั้นเป็นพันธุ์แท้บ่มีการกลายพันธุ์บ่มีการฝาดบ่มีการเนียง บ่แม่น 2,000 3,000 คุณบอก นะคะ หรือว่าสูงสุดที่หนูได้ยินมา 6,000 7,000 ก็มีนะคะ พันธุ์แท้เลยอะที่ส่งตรงมาจากอิสราเอลหรือเปล่า แต่ว่าบ้านเขา200 300นี่หนูก็บ่กล้าซื้อแล้วค่ะ มื้อนั้นไปพ้ออยู่1,700แม่ซื้อบ่ ลองบ่ดูกัน หนูก็บ่ซื้อไปให้เราดอกค่ะคัน200นี่กล้าซื้อเยอะ ไม้ผล ที่เราได้มาวันนี้ จะได้คนละเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ได้อย่างแน่ก่อนคะ เขาเอิ้นว่าอย่างก่อนนะ
แ
มะขามเทศมะขามแปร
ป
มะขามแปรมะขามเทศพี่อำนวยไม่รู้จักค่ะเป็นคนพิจิตรนะคะ ไม่รู้จักมะขามแปรรู้จักแต่มะขามเทศ
มะขามเทศยักษ์
มะขามเทศยักษ์ด้วยนะคะ บอเมนธรรมดานะคะ ยักษ์ด้วยหน่วยละเท่าใดละบัดที่เนี่ย หน่วยละโล
เอามันอยู่ว่างาน
พันอย่างรู้ไหมคะ
เอามาปลูกบ้านโคกสูงไม่รู้ว่าแปรพัน
ช่วงนี้เพชรนนไทยมันกำลังฮิตนะ
อ๋อ
มะขามเทศเป็นพืชที่ทนแล้งมันปะคะ ปลูกอยู่ไหนมันก็ขึ้นเด้บ้านเขาอะ เม็ดมันไปร่นนี่มันก็ขึ้นแล้วทนแล้งมาก แล้วก็เป็นพืช ใหญ่มันปะคะ เป็นพืชต้นแบบใหญ่พอต้นมะขามเนี่ยละที่หนูว่า